สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้าอ่าวันนี้เราก็จะเอาชุดอ่าสองตัวล่างมาให้ท่านผู้ชม อ่าได้ไปเสี่ยงโชคกันเนาะ อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเนาะก็ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อน คำเตือนของทางช่องก็จะมีว่าช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะ ก่อนที่เราจะพาท่านผู้ชมไปดู เลขที่เราจะคำนวณกันเนาะก็มาดูของงวดที่แล้วก่อน งวดที่แล้วชุดสรุปของเราเนาะก็ ผลรางวัลออกอยู่ที่ หนึ่งสี่ล่างออกหนึ่งสี่เนาะ แต่ในชุดของเราก็เข้าไป ที่ตัวกลับก็คือเลขอ่าสี่หนึ่งส่วนตัวที่วงแดงคืออ่าเป็นเลขที่เราเน้นให้แต่ว่าไม่เข้าเข้าเป็นตัวนี้ ดังนั้นเราจะมีการปรับเปลี่ยนสูตรเนาะ อ่า ถ้าเป็นสูตรหลักสิบ อันนี้จะเป็นสูตรหลักสิบล่างเนาะท่านผู้ชม สามสูตรตรงนี้นี่ เลขสี่เข้าทั้งหมด ทั้งหมดสามสูตรเลยนี่เลขสี่แล้วก็เลขสี่เลขสี่ ส่วนเลขหนึ่งก็มีมาสำหรับหลักสิบล่างเนาะ มาอยู่หนึ่งสูตร ดังนั้นเราจะปรับเปลี่ยน ให้ หลักสิบ หลักหน่วยรวมกันเป็นทั้งหมดหกสูตรแต่เราจะแบ่งให้หลักสิบ เป็นสามสูตร ก็ทำก็ทำให้เป็นเทียบชนหนึ่งสูตรแล้วก็หลักหน่วย สามสูตรนั้นก็จะทำเป็นเทียบชนอีกหนึ่ง หนึ่งสูตรเพื่อที่จะมาประกบคู่กันเนาะอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่งวด งวดอ่าหนึ่งธันวากันเลย ส่วนเลขที่เราจะทำได้อ่าสามสูตรเนาะอันนี้ก็ให้เป็นสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามไปเลย อ่ามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนอ่าวิธีทำเนาะวิธีทำ สูตรที่หนึ่งของเราจะเอาหลักสิบล่างของงวดที่แล้วแล้วก็หลักสิบล่างของงวดล่าสุดลบกันแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่อ่าหนึ่งสองครั้งแล้วก็สองสองครั้งแล้วก็หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง หลักสิบล่างของงวด งวดที่แล้วคือเลขหกงวดล่าสุดคือเลขหนึ่งดังนั้น ก็จะเป็น หกลบหนึ่ง เท่ากับห้า แล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นหก บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นเจ็ด บวกค่าคงที่สองเป็นเก้าบวกค่าคงที่สองเป็นหนึ่ง บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสอง ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนี้ สูตรที่หนึ่ง ของชุดแรกของเราก็ได้อยู่ที่หกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง อ่านี่เป็นสูตรสามก็ว่าอยู่ทำไมไม่ตรง ก็จะเป็น หกเจ็ดเก้าหนึ่งสอง สำหรับสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ ต่อไปสูตรที่สองเนาะสูตรที่สอง สูตรที่สองก็จะเป็นหลักสิบล่างของงวดล่าสุดเนาะบวกด้วยค่าคงที่สอง อ่าหลักสิบล่าง หลักสิบล่างของงวดล่าสุดก็คือเลขหนึ่งดังนั้นก็เอาหนึ่ง บวกสองเท่ากับสาม แล้วก็บวกค่าคงที่ บวกค่าคงที่หนึ่งแล้วก็บวกค่าคงที่สองแล้วก็บวกค่าคงที่สาม ก็จะได้ สามบวกหนึ่ง ได้สี่ สี่บวกสอง ได้หก หกบวกสาม ได้เก้า สูตรนี้จะได้เป็นเลขสี่ตัวคือสามสี่หกเก้า ก็จะเป็นเลขของ อ่าสูตรที่สองสูตรนี้ สามสี่หกเก้า ก็จะเป็นสูตรสอง ต่อไปเรามาดูสูตรที่สามกัน สูตรที่สามวิธีทำเอาหลักสิบล่างของงวดที่แล้วบวกกับหลักสิบล่างของงวดล่าสุด สูตรที่สามของเราหลักสิบล่างของงวดที่แล้วคือเลขหกงวดล่าสุดคือเลขหนึ่ง ดังนั้นก็เป็นหกบวกหนึ่ง เท่ากับเจ็ด บวกด้วยค่าคงที่ สอง หนึ่งครั้ง หนึ่ง สองครั้ง สี่ หนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นเจ็ดบวกสอง เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่ง เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ ได้ห้า ห้าบวกหนึ่ง ได้หก ก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งห้าหก สำหรับ สูตร ล่างสูตรที่สามสูตรนี้ เก้าศูนย์หนึ่งห้าหก อ่ะต่อไปเราก็จะมาดูเทียบชนกัน นี่อันที่ลงให้แล้ว จะเป็นเลขตรงนี้ สามสูตร สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สาม เราจะไม่เน้นแล้วว่า เลขพวกนี้จะอยู่หลักสิบ ต่อไปพวกนี้เลขพวกนี้จะอยู่ได้ทั้งหลักสิบและหลักหน่วย จะเป็นชุดสามสูตรนี้ก่อน อ่ะถ้าเทียบชนตอนนี้ ก็จะเป็นชนที่เลขหก เพราะว่าชนกันที่สามสูตร สูตรนี้ แล้วก็เลขเก้าชนกันสามสูตร ส่วนตัวรองที่จะชนสองสูตรก็มีเฉพาะเลขหนึ่ง ก็จะเป็นสูตรนี้กับสูตรนี้ แล้วก็เลขที่เหลือก็คือไม่ชนกันเลย ไม่ชนกันเลยสองสูตรหรือสามสูตรไม่ชนเลยอ่ะดังนั้นในสามสูตรนี้เทียบชนแล้วมีเด่นหกเก้าหนึ่ง อ่า จากทำสถิติมาทั้งหมดก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดงวด แปดงวด มีงวดนี้งวดเดียวที่เข้าตัวรอง งวดอื่นๆคือเข้าเป็น เลขเด่นทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่า ในงวด หนึ่งธันวานี้เลขชุดนี้ จะเข้าเป็นตัวเด่นหรือตัวรอง แต่เลขชุดนี้เน้นย้ำว่าเข้าได้ ทั้งหลักสิบและหลักหน่วยล่าง ต่อไปเราจะไปดูอีกสามสูตรกันเลย อันนี้จะเป็นสามสูตร ซึ่งแต่ก่อน เราให้เป็นชุดหลักหน่วยล่าง แต่ตอนนี้เราจะ ไม่ให้เป็นหลักหน่วยแล้ว เราจะให้เป็นล่างสามสูตร แล้วก็ สูตรนี้จะให้เป็นสูตรที่สี่ห้าหกไปเลย แล้วก็ให้สามสูตรนี้เทียบชนกัน ก็มาดูว่าของงวด ล่าสุดเมื่อกี้เข้าที่เลขหนึ่ง เราจะเริ่มทำตั้งแต่งวดนี้ไปเลย ไม่จำกัดว่าจะให้เป็นหลักสิบหลักหน่วย เพราะว่าเราจะเอา เลขสองชุดนี้ไปประกบคู่กันเนาะ แล้วก็สังเกตดูว่าในเลขชุดนี้นี่ยังไม่เคยมีเข้าตัวรองเลย เข้าตัวเด่นทั้งหมดเลยนี่ เด่นทั้งหมดเลย ยังไม่มีตัวรอง งวดล่าสุดเมื่อกี้ที่ออกหนึ่งสี่ก็เข้าเป็นตัวเด่น ก็เข้า อ่ะ ส่วนสูตรวิธีทำ สามสูตรอยู่ตรงนี้ ก็ให้ไปเป็นสูตรสี่ล่าง งวดล่าสุด เข้าเลขหนึ่ง อ่ะ สูตรที่หนึ่ง สูตรวิธีทำของเรา อันนี้จะเป็นอ่าอ่าอันที่แล้วที่เราทำกัน สูตรที่หนึ่งก็คล้ายๆกับอ่าสามสูตรแรก หลักสิบล่างของงวดที่แล้ว หลักสิบล่างของงวดที่แล้ว อ่า ต้องขอโทษขออภัย จำสูตรผิด สูตรก็จะเป็นหน่วยล่างของงวดที่แล้ว ลบกับหน่วยล่างของงวดล่าสุด หน่วยล่างของงวดที่แล้วเป็นเลขสาม หน่วยล่างงวดล่าสุดเป็นเลขสี่ ดังนั้นก็จะเป็นสามลบสี่เท่ากับหนึ่ง ก็จะบวกด้วยค่าคงที่หนึ่งสองครั้ง สามหนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งอีกสองครั้ง ก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองบวกสองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดเลขห้าตัวที่เราจะได้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าก็จะเป็นสามสองสามหกเจ็ดแปดอ่าในชุดนี้เป็นเลขสองสามหกเจ็ดแปดก็จะเป็นงวดที่เก้าอืมต่อไปไปดูสูตรที่สองกัน สูตรที่สอง สูตรที่สองก็จะเป็นหลักสิบล่าง บวกด้วยค่าคงที่สองหนึ่งครั้งหนึ่งหนึ่งครั้ง สองหนึ่งครั้งแล้วก็สามอีกหนึ่งครั้ง หลักสิบล่าง ของงวดนี้ คือเลขหนึ่ง อันนี้เข้าที่เลขหนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่ง บวกสอง เท่ากับสาม สามบวก หนึ่ง ดีได้สี่ สี่บวกสอง ได้หก หกบวก สาม ได้เก้า จุดนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวขอทวนสูตรก่อน อ่ะ น่าจะ คาดเคลื่อนไปนิดนึง อันนี้อ่าอันนี้ผิดขีดทิ้งก่อน จริงๆแล้วต้องเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยล่างคือเลขสี่ สี่บวกด้วย สี่ค่าคงที่สี่เท่ากับแปด แปดบวกค่าคงที่หนึ่งได้เก้า เก้าบวกค่าคงที่หนึ่งได้สิบ สิบบวกค่าคงที่ สองได้สอง สองบวกค่าคงที่หนึ่ง ได้สามก็จะเป็น แปดเก้าศูนย์สองสาม อ่ะก็จะเป็นสูตรนี้เป็นสูตรที่ สูตรที่ห้า ต่อไปก็จะเป็นสูตรที่หก สูตรที่หก วันนี้ออกหนึ่งสี่ อันนี้เข้าที่เลขหนึ่ง ดูเหมือนว่าเลขมันสลับตำแหน่งกัน แต่ว่าเลขเข้าก็เลยจะเปลี่ยน เปลี่ยนให้มาอยู่ได้ทุกหลัก อ่ะ ในชุดนี้การหาตัวเลขก็จะเป็น เอาหลักสิบ อ่า ไม่ใช่หลักหน่วยล่างของงวดที่แล้ว บวกกับ หลักหน่วยล่างของงวดล่าสุด ก็จะเป็นสามบวกสี่ แล้วก็ไปบวกค่าคงที่สามหนึ่งครั้ง หนึ่งหนึ่งครั้ง สี่หนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามได้สิบ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด ดังนั้น เลข ของสูตรที่หกล่าง งวดนี้ก็สูตรสุดสุดท้าย ได้ที่เลข ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ด อ่ะ แล้วเราก็จะมาลง มาลงเทียบชน ในแผ่นนี้ให้ท่านผู้ชม ดูกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกบคู่ และจับคู่เน้นให้ในคลิปเดียวกันเลย สูตรที่สี่ได้สองสาม หกเจ็ดแปด สูตรที่ห้าได้ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ด ไม่ใช่ ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดเป็นสูตรนี้ สูตรนี้ได้แปดเก้าศูนย์สองสาม ก็เดี๋ยวเรามาดูเทียบชนกันว่าทั้งหมดสามสูตรนี้จะชนที่เลขอะไร ตัวแรกน่าจะเป็นเลขสองเพราะชนกันสามสูตร เลขสามมีไหม ไม่มีสามสูตร เลขหกมีไหม ไม่มีสามสูตร เลขเจ็ด มีไหม ไม่มีสามสูตร เลขแปดก็ไม่มีสามสูตร สรุปว่าเด่นตอนนี้เด่นอยู่ที่เลขสอง ตัวเดียว ส่วนตัวรอง ตัวรองเป็นเลขสาม เพราะชนสองสูตร เลขหก สองสูตร เลขเจ็ด สองสูตร เลขแปด สองสูตร เลขเก้าไม่มี เลขศูนย์ไม่มี อ่า ศูนย์มี ศูนย์เป็นสูตรนี้กับสูตรนี้ สาม สามเอาแล้ว อ่ะ หมดแล้ว สรุปว่าเด่นในงวดนี้เด่นที่เลขสองตัวเดียว อ่า รองก็เป็นสาม หก เจ็ด แปด ศูนย์ อ่ะ ต่อไปเราจะพามาทำชุดสรุปเลย อืม เราก็จะเอา ของชุดแรกก่อนเนาะ สามสูตรที่เป็นชุดแรก มีหก เก้า หนึ่ง ชุดที่สองชุดสามสูตร สุดท้ายก็สอง สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์ เสร็จแล้วเราจะเอาเลขพวกนี้มาประกบกัน เราจะเอาเฉพาะตัวเด่นมาประกบก่อน ก็จะได้ตั้งแต่หก สอง เก้า สอง ก็จะประมาณนี้แค่สองคู่ ต่อไปก็จะเป็น หก สาม หก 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 เจ็ด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ในชุดนี้ จะเป็นชุด อ่า สรุปสองตัวล่าง งวดวันที่หนึ่งธันวาเนาะ ก็ถ้าเน้น เน้นจะมีสองคู่นี้ที่เด่นเป็นชุดเลขเด่น เป็นหกสองกับเก้าสอง สองคู่นี้ ส่วน อ่ะ จะเอาเลขนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน เลขที่กำลังมาหลักสิบล่างตอนนี้มีสี่คู่ มีสี่ตัว ก็มีเลขหนึ่ง สี่หกเก้า ซึ่งสถิติก็เข้ามาทั้งหมดสิบงวดแล้ว สิบงวด งวดล่าสุดเข้าที่เลขหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวงวดที่สิบเอ็ดมาลุ้นกันต่อว่าจะ มาให้เห็นหรือไม่ในเลขสี่ตัวนี้ แล้วก็ถ้าเราเอาเลขสี่ตัวนี้มาเน้นในชุดที่เราสรุปในชุดนี้มีหนึ่งสี่หกเก้า หนึ่งสี่หกเก้า ตอนนี้ก็ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็จะเป็นชุดรองชุดนี้ ถ้าจะ เน้นตอนนี้ก็มี มีเลขหกกับเลขเก้า ที่ เน้น แล้วก็เข้ากับในชุดนี้ มีหกกับเก้าจะเป็นแถวนี้กับแถวนี้ แต่ถ้าเน้นอยู่สองคู่ก็มีหกสองกับเก้าสอง เพราะว่า แถวแต่ละแถวถ้าเทียบกับสูตรเดิมก็ อันนี้จะเป็นหลักสิบอันนี้เป็นหลักหน่วย ถ้าเลขงวดนี้จะมาตรงตามที่ เคยออกของงวดที่แล้วที่เป็นหลักสิบหลักหน่วย ก็จะเป็นชุดตรงนี้เลย แต่ ถ้าให้ซื้อในงวดนี้แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมได้กลับด้วย เน้นก็จะมีอยู่หกสองกับเก้าสอง เพราะว่า เลขที่เราทำมาเนาะ ส่วนใหญ่เลขที่จะเข้า ก็เข้าเป็นเลขเด่นหมดเลย เลขรองมีเข้าอยู่งวดนี้งวดเดียว ในชุดนี้เหมือนกัน เข้าเป็นเลขเด่นทั้งหมด ในชุด อ่า สามชุดสุดท้าย สามสูตรสุดท้าย ยังไม่ได้มีสูตรไหนที่เข้าเป็นตัวรอง ซึ่งสูตร สามสูตรสุดท้ายนี้เด่นอยู่ที่เลขสองตัวเดียว ดังนั้นถ้าตรงตามสูตรตอนนี้หลักสิบล่าง หนึ่งสี่หกเก้า ก็ชนทั้งเลขหกเลขเก้าเลขหนึ่ง แต่เลขหนึ่งนี่เป็นตัวรอง ดังนั้นถ้าเน้นตอนนี้ที่สูตรเคยเข้าเฉพาะเลขเด่นก็มีเฉพาะหกสองกับเก้าสองเลขสองคู่นี้ เน้นๆแค่สองคู่ อ่าอ่ะสุดท้ายนี้แล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ